เริ่มเลยครับ รถขุดล็อตใหม่จากญี่ปุ่นมาแล้ว คันแรกคูโบต้า เค ศูนย์ สี่ ห้า สี่จุดห้า ตัน control น้ำมันข้าง ปั๊มนิ้ว track ยางสภาพสวย เครื่องแน่นปั๊มแรงพร้อมลุย คันที่สองคูโบต้า เค สองห้า สองจุดห้า ตัน control น้ำมันข้างปั๊มนิ้ว ขนาดกระทัดรัด เคลื่อนย้ายง่าย เหมาะงานพื้นที่จำกัด คันที่สาม โคเบลโค เอส เค ศูนย์ สอง ห้า สาม ตัน ตู้เก๋ง control น้ำมันข้างปั๊มนิ้ว ใช้งานสบาย เหมาะงานที่ต้องการความสะดวกของผู้ปฏิบัติงาน คันที่สี่โคมาสุ พี ซี สิบ เจ็ด อี สองจุดสี่ ตัน control น้ำมันหน้าขนาดเล็กคล่องตัว เหมาะงานในซอกแคบและงานที่ต้องการความแม่นยำ คันที่ห้าคูโบต้า ยู สามสิบ สาม ตัน control น้ำมันข้างปั๊มนิ้ว ท้ายสั้นเข้าออกพื้นที่แคบได้ดี เหมาะงานก่อสร้างทั่วไป คันที่หก Mitsubishi เอ็ม เอ็ม ยี่สิบ เอส อาร์ สอง ตัน บูมสไลด์ control น้ำมันหน้าท้ายสั้น เหมาะงานในพื้นที่จำกัด และงานที่ต้องการความยืดหยุ่น คันที่เจ็ด คูโบต้า เค สองห้า สองจุดห้า ตัน control น้ำมันข้างปั๊มนิ้ว อีกคันสภาพพร้อมใช้งาน เหมาะสำหรับคนหาเครื่องไซส์กระทัดรัด บริษัทเรามีสต็อกเป็นร้อยคัน เข้ามาชมได้เลยที่บริษัท